โลเทสโลเทส โลเทสดังนั้นนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับน้องๆนะครับพอดีพี่เล็กแกเพิ่งสึกมานะครับแกเอาของออกไม่หมดนะครับ ของไม่เข้านิดนึงนะครับโทษทีนะครับเดี๋ยวต่อนะครับต่อนะครับ ต่อนิดนึงนะครับ ขอเชิญพี่เล็กนะครับ แกเพิ่งสึกมานะครับนิดนึงนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับพี่เปียกไปแล้ว โลเทสนะครับ ท่านต่อไปนะครับท่านต่อไปนะครับนะครับคนนี้นะครับ เกรียงไกรวงคำเหลานะครับพี่เกรียงไกรวงคำเหลาสังเกตนะครับ ถ้าหมับไม่เกิดพี่เล็กผมเกิดนะครับ
อย่างอื่นไอ้เชิงมันพูดไปหมดแล้วนะพี่ชื่อเล็กครับรหัส29ทำงานเป็น ที่ปรึกษาการลงทุนครับอยู่หลักทรัพย์ CGS เบอร์ 3ไม่ให้คุณกับใครครับให้โทษอย่างเดียว คนลงทุนในตลาดหลักทรัพย์มีประสบความสำเร็จแค่ 20% ไม่เจ๋งอย่าลงไป
ลูกค้าแกเป็นหนี้ทุกรายนะครับ ใครอยู่ลูกค้าที่อยู่ในพอร์ตแกไปเช็คได้เลยนะครับ ท่านต่อไปนะครับท่านต่อไปเอาพอดีติดนะครับพอดีติดอันนี้ใหญ่สุดแก่สุดนะครับ อ๋อติดนะครับ พี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่มของเรานะครับนี่แก่สุดเลยนะครับขอเชิญพี่หนุ่มนิดนึงนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ก็สวัสดีนะครับน้องๆทุกท่าน ก็อาจจะไม่รู้จักพี่เท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วพี่ก็เหมือนกับห่างน้องๆหลายรุ่นนะครับจะรู้จักก็แค่จนถึงประมาณรุ่น33 34เท่านั้นเองเพราะนั้นก็จะไม่ได้รู้จักแต่ว่าก็พยายามเข้ามาอัปเดตใน Facebook ตลอดนะครับ ก็พอรู้จักบ้างนะครับก็ ตอนนี้พี่ก็ทำงานอยู่ที่การบินไทยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ทางด้านระบบคอมพิวเตอร์อยู่ นะครับ แล้วก็ คงไม่มีอะไรนะครับก็ถ้ามีอะไรเจอกันก็ทักทายกันได้นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่หนุ่มด้วยครับก็เป็นอันจบนะครับก็ มีมาช้ามาช้ามาช้ามาทีหลังมาทีหลังเอาขอไอ้ยันมา ยัน มานี่มามึงมาทีหลังมานี่ สวัสดีครับสวัสดีครับมาทีหลังทำไมมาช้าครับ
ผมไปรับจ็อบมา
เอาไปรับจ็อบมานะครับ แนะนำตัวนิดนึงครับแนะนำ
ชื่อยันครับรุ่น39ครับ
ยัน39ทำอะไรอยู่ครับ
ก็ทำงานกลางวันด้วยกลางคืนด้วย
ทำงานกลางวันด้วยกลางคืนด้วยแล้วงานอะไรครับที่ทำ
กลางวันทำไฟแนนซ์มอเตอร์ไซค์ครับกลางคืนเล่นดนตรี
คือเล่นดนตรีด้วยนะครับ มันอยู่ไกลพี่ คนหนึ่งอยู่ปากน้ำคนหนึ่งอยู่ปากเกร็ด นะครับคงต้องไปเจอกันแถวๆเสาวรี นะก็ทำไฟแนนซ์มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เล่นดนตรีก็ อยากจะบอกอะไรกับพี่ๆน้องๆไหมว่าทำไมมาสาย
ผมเพิ่งลงมาพี่
ผมเพิ่งลงมาเพิ่งเล่นดนตรีเสร็จเพิ่งลงมาโอเคครับขอเสียงปรบมือให้พี่ยันหน่อยครับพี่ยันหน่อยโอเคครับ จบแล้ว แนะนำตัวกันไปหมดแล้วนะครับ หวังว่าปีหน้าเราเจอกันอีกฮะยังเหลือ
44
44ไหนครับ44มาครับ44มา เลยใครที่ยังไม่แนะนำตัวขึ้นมาเลย เอาเชิญเลยครับเชิญเลยน้องมาเลย
40พี่อุ๋ยด้วยพี่
เอา40อีกเหลืออยู่คนเดียวด้วยเอา40มาน้องอุ๋ยมาก่อนเลยเร็ว พี่เชิญบอกจะแจกอะไรเมื่อกี้ พี่เชิญบอกว่าใครมีสัญลักษณ์ปลาแขยง น้องอุ๋ยทำอะไรอยู่ไหนจ๊ะ
ทำบัญชี